With you, I can be sad with you. Just take my hand.
สวัสดีครับวันนี้จะพาไปตลาดพลูนะครับตลาดพลูขึ้นชื่ออย่างมากนะครับในเรื่องการเป็นแหล่งอาหารขายอาหารครับที่หลากหลายโดยเฉพาะอาหารจีนและอาหารริมทางครับก็จะมีชื่อดังอยู่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงไอศครีมกะทิไข่แข็งก๋วยเตี๋ยวข้าวเหลาเนื้อนะครับขนมไทยเย็นตาโฟ
I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the
ถ้าพูดถึงอาหารอร่อยในกรุงเทพก็ต้องมาที่ตลาดพลูแหล่งของกินฝั่งธนที่ใครๆก็พูดถึงความอร่อยหลากหลายเมนูเลยต้องมาลองชิมบ้างจะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องและไปถ่ายรูปชิลๆตามแหล่งถ่ายรูปสวยๆย่านเจริญกรุงที่ใครๆก็มาถ่ายรูปกัน
Have been gone.
เยอะอะไรไปมั่ง
แป้งลูกชีสให้พ่อกับแม่ไงเธอจะกินอะไรเลือก
กินเอ่อมันไอ้แห้วอ่ะ
ได้แห้วแล้วอะไร
แห้วแล้วก็มันหนึ่ง
นี่มันฟักทองไม่ใช่มัน
เอาเหรอ
มันอยู่ มันอยู่นี่เออเอามันเด็ก
อ่า
เอานี่เอานี่แล้วก็ แล้วก็
สำหรับใครที่ไม่อยากเดินทางไกลนะครับหรือไม่อยากเดินทางออกต่างจังหวัดบอกเลยว่าในกรุงเทพของเราก็มีสถานที่สวยๆให้ได้เดินทางไปท่องเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินและใช้เวลาในช่วงวันหยุดกันซึ่งวันนี้พิกัดที่เราจะมาแนะนำกันก็คือที่เที่ยวใกล้ บี ที เอส ตลาดพลูอีกหนึ่งย่านเก่าแก่แถวฝั่งธนตลาดพลูเป็นชื่อย่านและตลาดตั้งอยู่ที่แขวงตลาดพลูเขตธนบุรีอยู่ติดกับคลองบางกอกใหญ่ที่มีตัวเลือกครบทั้งร้านอาหารคาเฟ่ที่เที่ยวที่ถ่ายรูปที่ยังเดินทางได้ง่ายๆแต่จะมีที่ไหนที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดบ้างนั้นตามไปดูกันเลยครับ
I wanna stay with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you.
ก็เดี๋ยวไปดูกันร้านแรกเลยครับร้านแรกเป็นทอดมันกุ้งนะครับตลาดพลูทอดมันกุ้งตลาดพลูนะครับร้านทำเองนะครับนวดเองสดใหม่ทุกวันการันตีความอร่อยเนื้อกุ้งเด้งๆนะครับทอดมันกุ้งชุดละหกสิบห้าบาทนะครับมีอยู่ประมาณห้าชิ้นวัตถุดิบนะครับของเขาเนี่ยว่าสดใหม่เสมอนะครับไม่มีผงชูรสไม่ผสมแป้งครับไม่ใส่สารกันเสียนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับก็ แน่นเด้งจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยพิกัดร้านอยู่ตรงศูนย์อาหารตลาดพลูเทิดไทยนะครับซอยยี่สิบติดกับร้านกล้วยเชื่อมครับอันนี้ลองไปชิมกันได้นะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะต้องลองคือต่างคนต่างมีรสชาติของตัวเองลองไปดูนะครับ
ไม่ใช่มันอยู่หรอ
เขาเริ่มเปิดกันกี่โมงอะ
ประมาณสี่โมงอะค่ะแต่ร้านจะร้านถึงจะครบ แต่ถ้าแบบว่าปะไปก็พวกบ่ายๆก็จะเริ่มมาเปิดโซน
อ๋อ
อ่า
ละแวกนี้กัน ยังไม่ปิดฝากล่องให้ก่อนนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ก็กระโดดข้ามมาอีกร้านนึงครับเป็นร้านดังเหมือนกันนะครับร้านขนมปังปิ้งปังโหลนะครับขนมปังเตาถ่านเจ้าดังตลาดพลูขนมกรอบนอกนุ่มในนะครับหอมเนยเริ่มตั้งแต่ราคาสิบห้าบาทเรื่อยไปจนถึงราคายี่สิบห้าบาทสำหรับไส้ให้กำลังดีไม่มากไม่น้อยรสชาติกำลังดีแนะนำสังขยาใบเตยเลยนะครับอร่อยมากและแต่ละวันจะมีเมนูติดอยู่หน้าร้านให้เลือกร้านอยู่ตลาดพลูริมถนนในตลาดเลยครับไม่มีที่จอดรถนะครับอาจจะต้องวนหาเอาหน่อยนะครับพิกัดหน้าปากซอยเทิดไทยยี่สิบตลาดพลูเปิดทุกวัน
ขนมปังปิ้งไปแล้ว
สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับไปลองกันดูได้ครับ
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad with you. Just take my hand and fly up to the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you. With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you
โทรมาได้นะถ้าจะเอา
love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and
กิ่วกล้วยคืออะไรอะพี่
กล้วยจะเป็นอันนี้ค่ะ จะมีอันนี้จะเป็นไส้กะหล่ำปี แล้วก็จะเป็นกุยช่าย จะเป็นขนมแป้งทอดจีนโบราณ
เอาเอาเอาไส้
ตัวเนี้ย
ก็ได้
ใช่ค่ะ
เอาสามตัวก็ได้ค่ะ
มันจะมีไส้กะหล่ำ
ตัวยี่ห้าใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วตัวกลมอ่ะตัวกลมอะไรเนี่ยเหรอ
นี่ไส้กุ้ยช่ายไงและอันนี้ไส้
อันนี้กะหล่ำปี
เธอจะเอาแบบ
เอาลอง
อันนี้หนึ่ง
เออ
สองกับหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อตะกี้อ๋อแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ไม่ต้องครับ อันอันนี้กินโชว์แป้งกับไส้เลย
อ๋อ
ครับ
แล้วอันนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวทอด
ถ้าไส้หยูกล้วยก็จะโชว์โชว์ไส้
และร้านสุดท้ายนะครับร้านขนมหวานตลาดพลูร้านนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นร้านที่ไม่มีสาขานะครับมีที่นี่ที่เดียวเลยครับตลาดพลูมีขนมไทยมากมายเลยนะครับคิวโคตรยาวครับคนล้นร้านเริ่มต้นชิ้นละหนึ่งบาทเท่านั้นขนมไทยเขาอร่อยจริงหวานมันแต่จะไม่หวานเกินไปขนมที่มีนะครับมีทั้งขนมชั้นตะโก้สังขยาเผือกสังขยาฟักทองวุ้นกะทิข้าวเหนียวตัดนะครับแถมยังมีบริการแกร็บไบค์นะครับที่รับส่งด้วยนะครับสั่งได้นะครับอันนี้ก็ลองไปชิมกันได้นะครับใครที่ชอบหวานๆนะฮะ
I love the way that you love me today. Let's run up to the clouds where the sun shines and
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่เที่ยว สถานที่กิน หรือสถานที่ถ่ายรูปสวยๆบอกเลยว่าห้ามพลาดพิกัดตลาดพลูเด็ดขาดเพราะไม่เพียงแต่เดินทางง่าย ใกล้สถานีรถไฟ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่น่าสนใจที่รอให้เราไปสัมผัสในช่วงวันหยุด ก็ถ้าคลิปนี้ท่านชอบ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา foodstreet House ทำคลิปกันต่อไปนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหน ฝากติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ foodstreet House ขอขอบคุณครับ
It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad.